ขอเรียนถามเรื่อง เอ่อ การเปลี่ยนแปลงในบ้านเมือง โดยเฉพาะเรื่องของ เอ่อ ผู้นำนะคะ ซึ่งมาจากสิ่งต่าง ๆ เลยตั้งแต่สมัยไหน ๆ เลย จนกระทั่งวันนี้ท่านเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในทุก ๆ ยุคทุกสมัยในการทำงานในเรื่องของยาเสพติด อยากจะให้ท่าน อ่า ให้ความเห็นในเรื่องนี้บ้างค่ะว่ามีผลอะไรกับการต่อต้านยาเสพติดในบ้านเราคะ
อ๋อครับก็
ขออนุญาต
ก่อนอื่นคือ ปัญหายาเสพติดเนี่ย บางบางประเทศมองว่าการเมืองเป็นเรื่องยาเสพติด ก็คือเรื่องเรื่อง politics เป็นเรื่องยาเสพติด พอตอนมาในประเทศไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่การลุกขึ้นระหว่างพลเรือนตำรวจทหารในศูนย์ปฏิบัติการยาเสพติดแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยสมัยนั้นผมก็ไปเป็นหัวหน้าฝ่ายแผน ก็เห็นว่าต้องชมว่าการมีส่วนร่วมและมองปัญหาเดียวกันแล้วพลเรือนตำรวจทหารลุกขึ้น เข้าไปแก้ไขปัญหาพร้อมกันตอนนั้นพลตรีสนั่นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อืม
พลพลตรีสนั่นเป็นรัฐมนตรีว่าการมหาดไทย
ค่ะ
ตอนนั้นท่านประชาพรหมนอกเป็นอธิบดีกรมตำรวจแล้วก็มาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ก็มีความมุ่งหมายที่จะลดปัญหา ครับตอนนั้นปัญหายาบ้าก็ ก็ยังเป็นปัญหาหลัก แล้วก็เริ่มที่จะก่อตัวขยายผล อาจจะเป็นปัญหาที่ โดนกดดัน จากทางการเมืองหรือโครงสร้างทางการค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นจุดแตกหักหรือจุดเปลี่ยนของประเทศเราตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขุนสาก็มอบตัวกับรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ไปเสียชีวิต ก็ทิ้งพื้นที่ต่างๆไว้ให้กองกำลังชนกลุ่มน้อยเข้ามาในโรงงานผลิตเฮโรอีนณตอนนู้น ก็มาเริ่มผลิตยาบ้าจึงเป็นที่มาของปัญหายาบ้าก็พัฒนาการตั้งแต่ สองห้าสี่ศูนย์ จนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ปีเราก็มีรัฐบาลมา ประมาณ เจ็ด แปด เก้า ชุด ตั้งแต่รัฐบาลที่มาจากรัฐประหารหรือมาจากการเลือกตั้ง ปัญหายาเสพติดก็ยังคงอยู่ แต่การคงอยู่เนี่ยมันเป็นคงอยู่เพราะส่วนหนึ่งเรื่องความรู้ความเข้าใจ งานวิจัยและพัฒนา เราไม่เอาเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในการมองปัญหา ตัวกรอบกิจกรรม ตัวชี้วัดในผลผลิตและผลสัมฤทธิ์ จุดแตกหักสุดท้ายอยู่ที่ครอบครัว ทุกวันนี้ มุมมองของการแก้ไขปัญหาก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็มามองกันที่การใช้ครอบครัวเป็นพื้นที่จุดแตกหักสุดท้าย ในการแก้ไขปัญหา สูงมาก็คือเอ่อชุมชนสูงมาก็เป็นตำบล แล้วก็เกิดเครือข่ายตำบล เกิดเครือข่ายระหว่างตำบลเกิดเครือข่ายระหว่างอำเภอ เกิดเครือข่ายระหว่างจังหวัด แต่เรายังไปไม่ถึง เรายังไปไม่ถึงเพราะว่าหนึ่งความรู้เราไม่ตรงกัน เราเหมือนกับเราชนะทางยุทธวิธีแต่เราแพ้ทางยุทธศาสตร์
ค่ะ อืม
เราไม่เข้าใจว่าผลสุดท้ายของเป้าหมายแต่ละด้าน
ค่ะ
มันเป็นผลสำเร็จอย่างไร นะครับอันนี้ก็ผมก็เฝ้ามองมาตั้งแต่รับราชการที่ปปสจน
อืม
ผมกำลังอีกสักสองปีเกษียณ ก็เห็นว่า เราต้องเข้าใจ แผนประสานสอดคล้องกับเข้าใจเรื่องภาษาผมเขาเรียกว่าเข้าใจเรื่องฉากทัศน์ในอนาคต เข้าใจว่ามันจะเกิด Impact เป้าหมายต่อสถานการณ์ประเทศยังไง หรือ problem state และเราต้องเข้าใจเรื่องวิธีการหรือ way กรอบกิจกรรมต่อการแก้ไขปัญหาเป้าหมายนั้นๆ หรือกลุ่มประชากรนั้นๆ และเราต้องกำกับโดยตัวชี้วัดต่างๆ และก็ต้องมีแผนประสานสอดคล้องที่เป็นระบบ ว่าอันไหนคนไหนจะทำก่อน คนไหนจะทำหลัง ไม่ใช่แย่งกันทำ ไม่ใช่ทำกับประชากรซ้ำซ้อน และต้องแยกปลาออกจากน้ำ ต้องแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็สนับสนุนตามกฎหมาย แล้วก็ต้องยอมรับว่าบางเรื่องแก้ไม่ได้ รัฐจะแก้ยังไงต่อ ต้องแก้กฎหมายอะไร ในทางนะครับ เหมือนกับประมวลกฎหมายยาเสพติดใหม่ผมเนี่ย สองห้าหกเจ็ดเนี่ยเปิดให้บางเรื่อง ถ้าคนเสพติดซ้ำซากก็จะเปิดพื้นที่ แล้วก็ดูรัฐเข้าไปดูแล และให้โอกาสเพื่อลดสร้างลดปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน